สวัสดีค่ะ อันนี้คือการ อบสมุนไพรสามคนย่าหลาน นี่ เดี๋ยวเราจะคลุมผ้าผืนเดียวกัน พร้อมยัง
ครับ
อ่าพร้อม ถอดปลั๊กก่อนไหม
ไม่ไม่ต้องถอดให้มันออก เอาแบบเดือดๆนี่แหละ
โอเคไหม อ้าวเชิญ คุม
ผมเอาอันนี้
คุมผืนนี้ก่อน คุมผืนนั้นข้างบน อ้าวเซเว่นมาคุมผืนนี้ แล้วเอาผืนนั้นคุมข้างบนนะ
เดี๋ยวพี่เขาครับ
เซเซเว่นเข้าทีหลัง คุมให้มิดก่อน อ่ะหนึ่งสองสาม อ่าโอเค เซเว่นก็เอาผืนนั้นคุมข้างบนอีกทีหนึ่ง นี่น้องบิ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องบิ๊ก
สวัสดีครับ
อ่ะเซเว่นเข้ามา มันจะมีความเป็นไอนะเราสามคน เซเว่นเอาให้มิด โอเคไหม
ขยับมาอีกนิดนึง
โอเคไหมเอาสามคน แต่ย่าไม่กล้าถ่ายย่าย่าขี้เหร่มาก ดูแต่หลาน โอเคนะย่าจะปิดกล้องก่อนนะ
โอเคปิดเลย
นี่มันเป็นการ
มีไอ
โอเคเนาะแค่นี้นะครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ อันนี้คือการอบสมุนไพรย่าหลาน ดูเหงื่อเซเว่นดิ กี่นาที บิ๊กขอดู ดูความเป็นเหงื่อเงยหน้าขึ้นดีๆ โอ้โห อีหยังนั่น โอ้
แล้วมันก็แห้งเร็วด้วย
เหงื่อสุดยอด โอเคครับ ได้เหงื่อ โอเค แค่นี้แหละ